สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ผมณัฐวัฒน์ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับผม วันนี้ก็มาชี้โชคนะครับ และเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่าน ชาวราศีเมถุนคนคู่นะครับ ก็ ลัคนา เมถุนของท่านนะครับ มาดูกันหน่อยนะครับว่าในช่วงระยะนี้ถือว่า ในกฎเกณฑ์หรือว่า เรื่องโชคลาภของคุณนะครับ เราก็มาดูหลักหลักการกันหน่อยว่าถ้าดาวเจริญการเงินไม่เสียนะครับสอง มีดาวอะไรอยู่ในเรือนการเงินคุณด้วยนะฮะและก็ดาวที่อยู่ในภพของลาภะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมสังเกตกันก่อนนะครับ เลขสีน้ำเงินนะครับก็คือดาววงในนะฮะถ้าตำแหน่ง อันนี้คือวงนอกนะครับ หลายๆท่านนะครับผม ตามตำแหน่งของท่านนะครับชาวราศีเมถุนคุณคู่ ผมมองว่า เราก็มองแบบหลักการง่ายๆก่อน ก็มีดาวศุกร์นะครับอยู่ในเรือนการเงินของคุณนั่นแหละนะฮะหนึ่งตำแหน่งแล้ว นั้นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ย ก็เป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์คุณก็ไปอยู่ บ้านดาวราศีสิงห์นะฮะสิงห์ก็อยู่ ดาวอาทิตย์อยู่ตำแหน่งราศีสิงห์นะฮะ แต่ในตำแหน่งของราศีสิงห์เนี่ยอาทิตย์เนี่ยก็ปลายๆแล้วนะครับปลายๆก็จะย้ายแล้วก็คือว่าวันที่สิบเจ็ดจะย้ายนะครับ ให้กับเมถุนนะครับ แต่ถ้าเรามองแบบดาว จันทร์ก่อนจันทร์เนี้ยอยู่ตำแหน่งของตัวเองเลยถ้าถอดมา ถอดมาในระหว่างนะครับ เขาเรียกเหมือนตำแหน่งในตัวเองเป็นศัพท์ที่ผมเรียกไว้นะฮะ นั้น ถ้าเราจับคู่มาเนี่ยเราจะได้แบบง่ายๆกว่า ก็คือดาวศุกร์ใช่ไหมครับ หลังจากดาวศุกร์เนี่ย เราก็ตามเจ้าของบ้านคือดาวจันทร์ดาวจันทร์เนี่ยมาอยู่บ้านสิงห์ใช่ไหมคุณคุณจะได้แค่ ดาวศุกร์อยู่ในกระดุมพระคุณ การเงินคุณก่อนนะฮะ คุณจะตามแค่ดาวดาวจันทร์อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนตอนนี้ก็มาอยู่บ้านอาทิตย์คุณจะตามแค่หกหนึ่งอันนี้หกสองนี่ตรงตัวไปเพราะว่าหกอยู่อยู่บ้านสองอยู่แล้ว นะฮะ หก สองหกหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะหรือคุณจะเป็นหกหนึ่ง อ่าไม่ใช่นะเราต้องถ้าหกเด่นเนี่ยต้องมาท้ายๆนะฮะก็หมายความว่าสองหนึ่งหกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ชาวราศีเมถุนคนคู่เดี๋ยวผมจะเอาหกมาวางไว้ก่อนตำแหน่งแรกนะฮะถือว่าเด่นนะฮะสุขสุขคุณจะเด่นแล้วก็มาถัดไปเนี่ยก็จะมีอาทิตย์อาทิตย์กับจันทร์อยู่ใกล้กันแน่นอนแหละฮะตามมาด้วยพุธนะครับ ศุกร์ในนวางนะฮะของคุณนะครับก็จะไปอยู่ใน นี้นะครับถ้าศุกร์ตำแหน่งคุณก็แบบ มาเจาะกันหมดนะในนวางเนี่ยในนวางเขาอยู่ตำแหน่งพิจิกในนวางเขาใช่ไหม ก็จะมีเกต มีดาวเสาร์ ดาวพฤหัสนะฮะอันนี้เขาเรียกวงนอกนะครับต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ของคุณ เพียงแต่ดาวศุกร์โคจรไปอยู่ตำแหน่งนี้ แต่ถ้าเราตามดาวเจ้าเรือนการเงินหลักๆเนี่ย เราจะอยู่แค่ช่วงระยะนี้ทั้งนั้นเห็นไหม แล้วผมมองมองนะฮะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ย ถ้าเราได้เลขที่แบบ แค่นี้ แต่ถามว่าแล้วภพลาภะเนี่ยคือดาวอังคาร เนี่ยลาภะของคุณดาวอังคาร ดาวมฤตยูเหมือนกันแหละแต่ว่าองศาเขาโน่นจะไปอยู่ตรงนี้นะฮะ ในตำแหน่งของราศีตุลนะและมีดาวราหูที่แบบเพิ่งย้ายมาไม่นานนะฮะ ของตัวเจ้าตา ก็โคจรในเรื่องแบบที่ทางดาวพุธเนี่ย ดาวพุธดาวประจำตัวคุณด้วยนะฮะ ก็จะเกี่ยวในเรื่องที่ทางด้วยช่วงนี้ของคุณเลย เมถุนนะครับ นั้นเลข ของชาวราศีเมถุนหรือเลขชุดดาวนะครับเราแค่แบบง่ายๆก่อน ก็คือศุกร์ก่อนแหละ ศุกร์ของคุณละ นั้นเจ้าของบ้านในดาวจันทร์เห็นไหมฮะ ก็ไปเจออาทิตย์นะครับพออาทิตย์เสร็จ เขาจะย้ายไปอยู่บ้านพุธ นั้นสี่ดวงนี้จะเป็นเมนหลักไว้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับท่านที่เสี่ยงโชคเมถุนนะครับ ด้วยปัจจัยเนี่ยอยากให้อยากให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยช่วงนี้ในการซื้อเลขเนี่ยโอเค เป็นดวงดาวประกอบแล้วแต่มีปัจจัยหนึ่งดาวศุกร์เนี่ยเป็นความหมายของราชาโชคอยู่ในภพการเงินเนี่ย กฎเกณฑ์ในเรื่องโชคเนี่ยก็ยังมีผลนั่นหมายความว่าคุณอาจจะซื้อ ตัวเลข ที่คุณแบบไม่ได้ตั้งใจหรือคุณซื้ออ่าก็มีโชคได้ นะครับ ในอิทธิพลของดาวศุกร์ ของคุณนะครับในส่วนนี้เลย นะครับ พอเรามาจับสองดวง ลาภะอังคารเป็นลาภะเนี่ยเราเราตีความหมายได้ไหมได้เหมือนกันฮะอังคารเป็นลาภะของตัวเจ้าตา หรือคุณจะแซมจะแซมไปก็คือดาวอังคารนะฮะดาวอังคารของเรา จะแซมไปไหมนะฮะ จะพ่วงไปหรือเปล่านะฮะถ้าพ่วงในที่นี้นะฮะ ถ้าพ่วงในที่นี้เนี่ย จะเราจะต้องมองว่าดาวอังคารจะต้องตีโกน ตีโกนฮะนับเป็นห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเขาจะตีโกนกับสองแล้วก็หนึ่งนะฮะ อังคารเขา ตีโกนนะครับอันนี้ต้องตีความเข้าใจกันก่อนนะครับ นั้นอ่าสามจะเป็นสามสอง สามหนึ่ง อ่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันในทางทฤษฎีนะครับของคุณ แต่โดยหลักผมบอกเลยว่าน้อย หมายความว่าน้อยในที่นี้แบบว่าอ่านค่าได้น้อยหรือตัวเลขที่ไม่ซับซ้อนมากก็คือหกจะต้องเด่นนะฮะ หกจะต้องเด่น และครอบคลุมแค่อาทิตย์จันทร์พุธของคุณแค่นี้เองที่เหลือดาวอังคารเป็นราพะ นั่นแหละครับ นะกับชาวราศีเมถุนคนคู่นั้นชุดเลขของคุณเนี่ยจะมีแค่นี้เองนะฮะซื้อซื้อวน คุณจะแบบว่า อ่า สี่ หนึ่ง หกใช่ไหม หรือจะเป็นสี่สองหก ก็ไม่ผิดนะฮะหนึ่งสี่สองไปเลยก็ได้ไหมหนึ่งสองหกได้ไหมอันนี้ก็ได้เหมือนกันเลขชุดของคุณก็จะอยู่ประมาณนี้ นะฮะชาวราศีเมถุนคนคู่นะครับอ่าแล้วก็ไม่ทราบว่าที่ผ่านมามีโชคมีลาภมาแล้วหรือยังนะฮะอันนี้ด้วย <coughs> ของคุณนะครับ อ่ะคลิปนี้เป็นคลิปในเรื่องวิเคราะห์ชี้โชคกับชาวราศีเมถุนนะก็การเสี่ยงโชคเป็นแค่แนวทางนะแล้วก็ผมก็วิเคราะห์ตามดวงดาว ความหมายนั้นนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับโชคลาภของทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับผม อ๋อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ